สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับผมคือเก่าครับในช่องเชฟแจ็คจัดเอง Channal ครับผม มื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องมากินตำหนวดปลาหมึกครับ ตำหนวดปลาหมึกใส่มาม่าครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ ผักกับก็สิมีผักกาดขาวครับพี่น้องอู้ ฝนก็รินแล้วล่ะครับ <laughs> มาไกลเติบไปเด้ห้องก็อยู่หม้องเก่าครับมื้อนี้มาอยู่ในป่ามันคือเก่าครับ มื้อนี้ก็คิดอยากเนาะพี่น้องเนาะคิดอยากแบบตำมาม่าใส่หนวดปลาหมึกครับอันนี้ก็หนวดปลาหมึกเป็นปลาหมึก หนวดมันเนาะครับเนาะอันนี้ครับ ได้มาแต่โลตัส <laughs> มาครับพี่น้องมาแซ่บๆกันครับ นี่ลำเลย มาครับมา ปลาหมึกตอนนี้ไง กรุบกรุบกรุบดีขนาดพี่น้องเลย เสียงฝนนะครับเนี่ย ฝนมาอะไรแล้วพี่น้อง <laughs> ตั้งโต๊ะปึ๊บนี่ปึ๊บ สิกินข้าวปั๊บเนี่ย มาโลดฝนก็ได้โอ้ ถ่ายแล้วทันบ่เนี่ยเปียกก่อนซะเนาะ <laughs> ใส่ทั้งส้อมทั้งช้อนโลด บ่ค่อยลงคลิปปานใดพี่น้องครับผม ติดภารกิจเรื่องการเรื่องงานครับ บ่ได้มีเวลาถ่ายปานใดครับแต่ว่าก็จั่งใดก็อย่าลืมกันเด้อครับเด้อในช่องเชฟแจ็คจัดเอง Channal คือเก่านี่ล่ะครับ มาครับนี่แซ่บๆกันครับ พี่น้องเบิ่งทางหลังผมครับ ฟ้าแลมาแล้ว เมื่อกี้ยังแดดออกเปรี้ยงๆนะพี่น้อง ผมออกมานี่พอผมมาตั้งโต๊ะเสร็จปุ๊บสิถ่าย ฝนรินจ่อย <laughs> ดีอยู่ที่ใต้ร่มไม้ครับตอนนี้ หนวดง่ายๆครับ โอ้ฝนตกแห้งพี่น้องโอ้ตกแห้งเติบอยู่ครับ <laughs> ฝากกินก่อนฝากกินก่อน บ่มีวันหยุดเลยฝนก็ได้ ตกซุมื้อ <laughs> น้ำท่วมหมดแล้วอยู่โคราชพี่น้อง น้ำไหหน้ามัน โอ้ฝนตกไหลแล้วพี่น้องครับ แล้วอย่าลืมนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ผมนำนะครับถ้าชอบถ้าถูกใจถ้ามักก็ไลค์ถ้า ใช่ก็แชร์ให้ผมนำครับพี่น้องครับผมจังได๋ แล้วมื้อนี้ผมเก็บของไปก่อนครับโอ้กำลังแซ่บพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับ